ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือพ่อบ้านนะคะเพราะวันนี้พ่อบ้านจะเป็นกำลังใจให้แม่บ้านได้นะคะความสวยงามของแม่บ้านทั้งภายในและภายนอกเพราะว่าได้รับการยืนยันนะคะจากแม่บ้านคนนี้นะคะฟังคำว่าแม่บ้านแล้วพวกเราจะตกใจเพราะน้องก็เพิ่งอายุ15เองเป็นแม่บ้านได้ยังไงเรื่องราวความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ ซันคลาร่าพลัสนะคะเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่มาช่วยในเรื่องของครอบครัวนะคะช่วยยังไงบ้างความงามภายนอกส่งผลนะคะกระทบถึงความงามภายในซันคลาร่าพลัสให้คำตอบตรงนี้นะคะ ดิฉันนะคะอาจารย์ณัฐนารีทีครัตน์หรืออาจารย์จุ๋มก็จะได้ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะได้รู้จักกับสาวสวยสวยไหมคะท่านผู้ชมคะดิฉันมาเห็นน้องเขาวันแรกก็ยังแปลกใจแล้วน้องก็บอกว่าเป็นคนอีสานเนี่ยโอ้โหยิ่งทึ่งเลยนะคะเรื่องราวของน้องเขาเป็นยังไงกับผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าพลัสนะคะเดี๋ยวมีคำตอบวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์รบกวนให้น้องได้กรุณาแนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ขอลุกนิดนึงเนาะไม่เคยกับกล้อง <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อสรัญญานะคะเลไทยสงฆ์อะค่ะ
ค่ะ
หรือจะเรียกสั้นๆก็นี้นะคะ
ค่ะ
ปกติก็ทำงานก็เปิดร้านโทรศัพท์
ค่ะร้านที่เรานั่งคุยกันอยู่นี่แหละ
แล้วก็พอดี น้องนี้ก็เป็นร้านโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ในกำแพงเพชรนี่แหละ
ค่ะ
พอดีได้ รับประทานได้กินนะเนาะพูดกันง่ายๆคือได้กิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้แต่ว่าตัวแรกที่กินก็คงจะเป็นตัวนี้อะค่ะ
ค่ะ ตัวซันคาร่า
ซันคาร่าตัวแรกก่อน
ที่ออกมาก่อนค่ะ
ค่ะกินตัวนี้ก่อน
ทำไมถึงนึกอะไรคะถึงอยากมาทานซันคาร่าค่ะตอนนั้น
คือพอดีก็มีปัญหาเนาะมีปัญหาสุขภาพของเราเองเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงเลย
ค่ะ อืม อืม
เป็นอะไรที่เราที่แบบพูดกับใครไม่ได้เนาะมันมีปัญหามากๆคือ
ค่ะ
เราหลังจากที่คลอดลูกมาเนาะมดลูกเราก็ไม่ไป
มันเป็นยังไงคะ อ๋อนี่มีลูกแล้วเหรอ
คลอดลูก
เดี๋ยวต้องขอดูว่าเป็นนางหรือเป็นนางสาวเนี่ย
ยังนางสาวอยู่ค่ะ ยังแอบ
<laughs>
อยู่นิดนึง
ตอน พูดง่ายๆว่าเราคลอดน้องออกมาเนี่ย
ค่ะคลอดเองเนาะคลอดธรรมชาติปีต่อปีเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ปีต่อปีต่อกันเลย50 51 ต่อกันเลย
อ๋อแสดงว่ามีน้องสองคน
แล้วคลอดเองด้วย
อ๋อค่ะแล้วเป็นยังไงคะทีนี้ปัญหาตามมาคือ
ค่ะ มันมันก็ไม่เหมือนเดิมมันเนาะ
อืม ค่ะ
ธรรมดามันก็ไม่เหมือนเดิมตรงนี้เราก็กังวลเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากที่คลอดลูกการแบบนอนด้วยกันกับแฟนไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม อืม
ผู้หญิงบางคนอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าพูดพี่นอนกับแฟนเจ็บนะมีเลือดนะมีนู่นนี่นั่นทำให้เรากังวล
อืม อืม
ถามว่ามีใครบ้าง ที่อยากจะไปนอน
พูดง่ายๆว่าไม่มีความสุขใน
เนาะ ใช่
เรื่องของบนเตียงอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่เราจะไปหาหมอเราก็อายเนาะไม่รู้ว่าวันนี้จะไปเจอหมอผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ถ้าเจอหมอผู้ชายเนี่ยโหไม่อยากจะไปเลย
ค่ะ <laughs> เนี่ยตรงนี้นะคะหนักอกหนักใจมากสำหรับลูกผู้หญิงเพราะต้องไปถ่างขายเขาดู
ค่ะสำคัญเลย แค่คลอด
ไม่จำเป็นผู้หญิงก็ไม่อยากไปใช่ไหมคะ
ลูกอ๋อ ค่ะ
แล้วแก้ปัญหายังไงคะทีนี้เป็นปัญหาอย่างนั้นมา
ค่ะปัญหาก็ตรงนี้พอดีรู้จักสาธารณสุขเนาะ
ค่ะ
คือคุณพี่จินตนาก็เป็นทีมงานของเรานี่แหละ
ค่ะค่ะคุณจินตนาค่ะ
ปัจจุบันเนาะ คุณพี่จินตนาเขาเป็นสาธารณสุขก็แนะนำนิดนึงแต่ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกก็เลย
ค่ะ
ให้พี่สาวพี่กุ้งเอ๊ะพี่กุ้งชื่อ อะไรนะ
อ๋อให้พี่กุ้งเป็น
พี่กุ้ง
ให้มาดูแลมาแนะนำเพิ่มเติม
มาแนะนำค่ะ ก็ลองทานแผงไอ้กล่องแรกกล่องไหน
อ๋อเห็นมีกล่องซันพาวเดอร์
อ๋อค่ะอันนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะต้องล้างลำไส้ก่อน
ค่ะ อ๋อคือเป็นดีท็อกซันพาวเดอร์
สามซอง ใช่ ล้างลำไส้ก่อน
ล้างเพื่อให้มันลำไส้เราสะอาด
สะอาดขึ้นจะได้
ทานก่อนทานซันคลาร่าค่ะ
อันที่เท่าที่รู้ก็คือแบบมันจะได้แบบช่วยดูดซึมเนาะให้ได้แบบตัวยาที่เท่าที่
ค่ะ อาหารเสริมซันคลาร่านี่จะได้ดูดซึมเร็วขึ้น
อืม
ถ้าลำไส้เราสะอาดใช่ไหมคะการทำงานก็เร็วขึ้นตอนแรกรับประทานซันคลาร่ารุ่นแรกเนี่ยนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ดีขึ้นใช่ไหม
แอบทานก่อน
อ๋อค่ะ
เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงเนาะ สำหรับเราอ่ะ
<laughs> ตอนนั้นเราไม่ใช่สมาชิกเราก็ซื้อกิน
ใช่ใช่ใช่
ก็กล่องนึงก็ 1,100 เลยค่ะ
ใช่ค่ะมันก็ค่อนข้างจะแพงน่าดูพอรับประทานถูกขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
อยากกินถูกทำไงดีก็เลยปรึกษาคนที่เขารู้เยอะๆหน่อยเขาก็บอกสมัครสมาชิกสิ
ค่ะ ผู้แนะนำค่ะ
เราก็เลยใช่ผู้แนะนำเราซื้อ5กล่อง เท่าไหร่5กล่องก็ตกไป4,000เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยัง
ก็ยังว่าแพงอยู่
เออก็เลยซื้อ10กล่อง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ยัง
แล้ว10 กล่องนั้นทานหมดเลยเหรอคะ
ก็แอบทานจนหมดอะค่ะ
โอ้จนหมดเลยสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือเป็นยังไงบ้างคะ
เออค่ะเกิดขึ้นเลย สามีไม่ไปไหนเลย
<laughs> กลุ่มเหมือนกันนะถ้าไม่ไปไหนเลยค่ะท่านผู้ชม
ดีใจค่ะดีใจมากกว่าเออ
ชีวิตครอบครัวมีความสุขขึ้นเราสามารถให้ความสุขกับสามีมากขึ้น
ได้เราก็ดีใจเนาะแบบต้องขอบคุณเลยต้องขอบคุณคนที่แนะนำเลยด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลได้ผลดีก็คือสุขภาพภายในดีขึ้น
ค่ะเรารู้ชัดเลย
ไอ้ที่เรื่องที่เราจะกลุ้มใจจะไปหาหมอกลัวจะเป็นมะเร็งนั่นคือหายไปเลยไม่มีเลย
โอ้ไม่มีเลยปัญหากระย่องกระแย่งอะไรที่เคย
ไอ้ที่มีเลือดนะ ไม่มีเลยไอ้
ค่ะที่ว่าเลือดออกเป็นบางครั้งเวลาเมนมาปวดท้องอะไรนี่ก็หายหมดเลย
ที่มีเลือด ใช่ใช่ค่ะใช่ไอ้ที่แบบคลอดลูกแล้วเลี้ยงลูกเองผอมหน้าอกหน้าอกหน้าอกหาย
ค่ะ อ๋อสมัยนั้นแทบไม่มีเหลือ
มา มันมา
ตอนนี้มันเริ่มฟื้นคืนกลับมามีชีวิตชีวาขึ้น
ค่ะมันเริ่มมาใช่ไอ้ผิวดำที่แห้งกร้านมันก็เริ่มดีขึ้น
นะคะ อ๋อค่ะ
เออหน้า
แล้วเป็นไงเห็นว่า
ด้วยหน้าด้วย
พอผู้แนะนำบอกว่ามีตัวใหม่อีกดีกว่าเก่าอีกตอนแรกเชื่อไหมคะ ตอนแรกน่ะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อต้องลองอะค่ะ
ต้องลองแล้วตอนนี้ลองหรือยังคะ
ลองแล้วค่ะ
ลองตัวซันคลาร่าพลัส
ตั้งแต่ 2 เม็ดแรกเลยค่ะไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อตอนนี้ลองมากี่เม็ดกี่กล่องแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งเริ่มจริงๆแต่ว่าดีมากค่ะเพิ่งเริ่มได้ประมาณสัก10กว่าเม็ดได้ยังไม่ถึงกล่องนะแต่เห็นผลชัดเจน
โอ้ค่ะ อ๋อแล้วเป็นไงคะ
ก็ตื่นเช้าขึ้นมาลื่นเลยผิวลื่นเลยเฮ้ยเรากินเอ๊ะทำไมเรากินแค่2 เม็ดเนาะ2
อืม อ๋อ ค่ะ
เม็ด หนูไม่อันนี้ไม่รู้จริงๆเราเคยทาน2 เม็ด
ค่ะ ปกติถ้าเรากินซาร่า ซันคาร่าตัวเก่าเนี่ยนะคะปกติถ้าเรากิน2เม็ดเราก็ทานตัวนี้แค่เม็ดเดียว
2 เม็ด ใช่ ใช่อันนั้นไม่ทราบเราก็เลย
เพราะว่าตัวนี้คุณภาพมัน double เลยใช่ไหมคะอืม
ใช่เอ๊ะทำไมมันเร็วกว่าเดิมเราก็งงเนาะ
ค่ะ
พอดีพี่กุ้งโทรมาบอกว่าหนูอันเนี้ยหนึ่งเม็ดเท่ากับซันคาร่า3
ค่ะ
เม็ดนะฮะ <laughs> มีล่า
อื มค่ะ
มันถึงเร็วไงผิวมันถึงเร็วอ๋อ
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้สรุปว่าอันไหนดีแล้วคะตอนเนี้ย
สู้ตัวนี้ไม่ได้แล้วแหละตัวนี้ดีที่สุด
<laughs> สู้ซันคาร่าหรือพัดซันคาร่าหรือซันคาร่าพัด
ใช่แล้ว ราคาถูกกว่าเดิมด้วยนะคะ ราคาถูกกว่าเดิมไม่ต้องซื้อแล้ว 1,100 ซื้อแค่ 690ก็พอ
ใช่ ใช่ประหยัดตังค์ด้วย
ใช่แล้ว
เห็นผลชัดเจนเพราะเขาบอกเขาใส่วิตามินซีเข้าไปด้วยนะคะตัวนี้
ใช่ ค่ะ
ทำให้ผิวกระจ่างใสหน้าตึงขึ้นริ้วรอยลดลง
ค่ะ
อันนี้เป็นจริงไหมคะ
จริงค่ะ
เขาโฆษณาอย่างนี้เวอร์หรือเปล่า
ไม่เวอร์ค่ะเพราะว่าเพื่อนๆมาถามแล้วว่า
ไม่เวอร์เลย เออ
ไปตัดกรามเหลาคางมาหรือเปล่า
ค่ะ เออแล้วก็
<laughs> สาวอีสานเนาะ
อ๋อเป็นคนอีสานเหรอคะเนี่ย
เหลืออย่างเดียวค่ะ สองอย่างเลือกเอาว่าจะทุบโหนกแก้มหรือว่าจะเสริมดั้ง
ค่ะ
<laughs> เลือกเอาตอนนี้กำลังเลือกอยู่
น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะก็เป็นกันเองดีนะคะที่สำคัญประสบการณ์ดีๆเนี่ยที่เราอยากจะบอกเพื่อนหญิงของเราเนี่ยนะคะอยากจะให้ฝากไปถึงผู้หญิงที่อาจจะกำลังมีปัญหาหรือกำลังวิตกกังวลอะไรเนี่ยนะคะน้องพูดถึงเพื่อนๆผู้หญิงด้วยหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงเนาะที่เป็นแม่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมีประจำเดือนแล้วเนาะอยากจะดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปปรึกษาแพทย์หรือว่าไปตรวจภายในสิ่งที่เราไม่ชอบเลยอะค่ะตรงนี้ที่ตรวจภายในเนาะต้องไปเอาของสงวนของเรา
ค่ะ อืม
ไปให้ใครก็ไม่รู้ดู <laughs> เนาะลองทานดูค่ะลองมาทานดูแล้วคุณจะรู้ว่า
<laughs> ค่ะ
มันดีจริงๆมันช่วยคุณได้จริงๆสิ่งที่คุณไม่อยากจะบอกใครอ่ะมันช่วยคุณได้จริงๆเป็นคำตอบของเราอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วถ้าสนใจอยากจะรู้เรื่องราวลึกๆเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจำกัดเนาะขอความกรุณาบอกเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ
ค่ะใครสนใจ
ค่ะ
อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมลึกๆนะคะตอบได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะของ DTAC นะคะจะได้แบบประหยัดค่าโทรนิดนึง
ค่ะ
080 ค่ะ 516 6116 นะคะโทรมาที่ร้านโทรศัพท์ในกำแพงเพชรหน้าโลตัสได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรื่องดีๆที่น้องเขาอยากจะบอกเพื่อนหญิงด้วยกันรวมไปถึงสุภาพบุรุษด้วยนะถ้ามีโอกาสนะสุภาพบุรุษบางคนเนี่ยซื้อให้คุณภรรยาทานใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่
ตอนนี้แฟนชมว่ายังไงบ้างคะเนี่ย
<laughs> เอ๊ะ
<laughs> ได้เมียใหม่หรือเปล่า
แฟน <laughs> เออ
เมียใหม่ในชื่อเดิม
ก็ ค่ะก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ที่แน่คือคุณสามีช่วยขายแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อคือแฟนก็ช่วยทำเป็นธุรกิจเป็นธุรกิจที่ดีมาก
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะเป็น
คือวันนี้เราซื้อพวกอาหารเสริมทานอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อสุขภาพแต่วันนี้เราทำยังไงจะซื้อแบบได้ตังค์คืนนะคะ
ใช่ใช่
ปรึกษาได้ไหมคะเรื่องของธุรกิจยินดีให้คำแนะนำทั่วประเทศเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ
เผื่อออกอากาศไปใครก็โทรมาอย่างเงี้ยเนาะจริงหรือเปล่าโมหรือเปล่าน้องกับพี่จุ๋มเนาะอาจารย์จุ๋มก็ไม่รู้จักกันมาก่อนเพิ่งเห็นหน้ากันวันนี้ก็ดีใจด้วย
ค่ะ จริงๆอ่ะมีเรื่องคุยเยอะแยะนะคะแต่
โอ้ค่ะ
อยากจะรู้เยอะกว่านี้โทรมาได้เพราะมันมีเรื่องลึกๆกว่านี้เยอะค่ะ
ใช่เป็นเรื่องที่ลูกผู้หญิงส่วนมากเป็นปัญหากัน
ใช่
และถ้าเราปล่อยไว้นานอาจจะเป็นปัญหาถึงครอบครัว
คิดว่า
คนใกล้ตัวด้วย
มีคนอยากจะรู้ลึกๆกว่านี้นะแต่ว่าเราก็เนาะนิดนึงมันเซ็นเซอร์เราพูดออกไปได้ไม่หมดนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะพูดมากไม่ได้นะคะ
เซ็นเซอร์นิดนึงอยากรู้ลึกๆโทรเข้ามาปรึกษากันนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็อยากจะเรียนแนะนำว่านอกจากจะทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าแล้ว สัก6 เดือนก็ไปตรวจมดลูกได้ก็ไม่ต้องอายนะ <laughs> นานๆ6 เดือนไปตรวจทีไม่เป็นไร
เนาะเนาะ
นะคะควบกันไปด้วยเพื่อป้องกันนะคะเพราะมดลูกเป็นสิ่งที่ลูกผู้หญิงเนี่ยหวงแหนมากเลยนะคะเพราะหลายคนอาจจะเสียมดลูกอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เรายังไม่ได้เสียมดลูกนะคะเราป้องกันและเสริมสร้างให้แข็งแรงก่อนนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องคนสวยนะและน้องวิใช่ไหมคะน้องนิ
ค่ะน้องนิค่ะ นิค่ะใน ค่ะ
นะคะน้องวิ
รู้จักกันค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงพี่ก็จะมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนอีกนะคะวันนี้คะท่านผู้ชมคะโทรเข้ามาเลยนะคะน้องเขามีประสบการณ์ที่ดีมากและตอนนี้ก็มีรายได้จากการทำธุรกิจด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราซันคลาร่าพลัสช่วยได้นะคะแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ